โอ๊ย ปวดเสีย
โอ้โหปวดสุด
จนสุดกำลัง
มาแล้วครับ พบกับน้องนัทนะครับ
เฮ้ย ผาผูกคอตาย ลิ้นจุกปากแล้ว เก็บลิ้นหน่อย เฮ้ย ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นเล่า
มันดึงคอกูอะ
โอ้
อะไรของมึงเนี้ย
และช่วยเขาทำอะไรแล้วนั่น
เอามันคลอดลูกก็ต้องช่วยมันดิ
อ๋อคลอดลูกใช่ไหม
อ้าวคลอดลูก
ดีเลยฉันเอาเด็กมาส่ง เอารับไปเร็ว
ตัวอะไรเนี่ย
มาส่งเด็กกลับ
มาส่งเด็ก
ครับผม
ไอเด็กคนนี้มีสองฝ่ายด้วยไง
เฮ้ย มันมีฝายมันมีฝาย
งานที่แล้วไม่ได้ลบ
ไม่ได้ลบ
อ๋อ
เฮ้ยนั่งด้วยอยากคุยด้วยสิ
เป็นไงเสียงน้ำซอสสายไม่กระเสาเลย
โอ้โห เป็นไงหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลย
โอ้
เงาเสียงร้องนึกว่าดวงแก้ว
และเขาคือ
อะไรเนี่ย
ครูแค่ไม่ใช่เงาเสียงดวงแก้วไง
ไม่เล่นไม่เล่นดวงแก้วไม่เล่นเก่าเก่าแล้ว
ไม่เล่นไม่เล่นนะเฮ้ยเดี๋ยวผมถามหน่อยสิ
อะไร
ตีหวยได้ไหมตีเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
ตีแล้วเหรอ
เออผมฝัน
เนี่ยมีแต่คนเอารางวัลมาให้เดี๋ยวขอเลขตรงนั้นเลยเดี๋ยว
จริงไหมเนี่ย
โอ้ยถูกติดกัน 3-4 งวดแล้วอะ
เหรอ
เออ
เฮ้ยฉันฝันเห็นน่ะ
โอ้โหน้ำลายกระเด็นเลย ฝันอะไร
เห็นแมว
เห็นแมว
แมวแมว
แมวตี 5
แมวตีห้าอีกแล้ว <laughs> แล้วฝันเห็นหมา
หมานี่ตี 6
หมาหก
เออ
แมวห้าหมาหก
อาถูก
แล้วถ้างูเลื้อยเข้าบ้านล่ะ
งูเลื้อยเข้าบ้านนี่ต้องตี 1เลย
หนึ่ง แล้วก็ไปส้นตีนแล้วมันไม่ตีงูอะ งูมันฉกตายเลยนะ
งูเลื้อยเข้าบ้านตีงู
ใช่
สุดยอด
สุดยอด
เดี๋ยวเล่นด้วยงวดนี้เอาไปเลยให้หวย
อะไรอะ เลขอะไร
216
เอาอีกแล้ว216อีกแล้ว
มึงเห็นไหมน่ะจดกันละนาวเลยนั่น
โอ้โห ไอ้16มันเพิ่งออกข้างบนไปนะบอก
พอรู้ว่าเล่นเรื่องนี้นะมาเชียร์
จริงอ่ะ
216นี่กูสั่งให้ไลฟ์ตัดไปแล้วตอนเนี้ย
เอา โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
216 2 ตัวไปเลย84
อ้าว 84เอ้า
ถูกก็ถูก
ถูกก็ถูก
ถ้าไม่ถูก
ถ้าไม่ถูกอ่ะ
ทุดง
โอเคโชคดีฉันไม่เอาแล้ว
อยู่ไม่ได้ต้องมีโยมมาฆ่ากูแน่
เอ๊ะฉันไปก่อนแล้วกันฉันไปก่อน
โชคดี
โชคดีนะ
เอ้ยโยม
อะไรอ่ะ
เอาไปเก็บด้วย
โถเอ้ย
เขาให้มา
นึกว่าจะให้ตัวเลขเพิ่ม
ของกูนะ
อ่ะ
เก็บ
แล้วทำไมต้องพูดของกูนะด้วยอ่ะ
พูดได้ฟังของกูเพราะงานที่แล้วพอกูยื่นให้มึง
เออ
เข้าไปมึงแจกเขาแดกหมดเลย กูต้องซื้อกินเอง
แต่ฉันถือว่าไม่ใช่ของฉันนี่ใครขอฉันก็ให้ไป
อันนี้ด้วย วันนี้มีซาลาเปาไหมจ๊ะ อย่างกับรถพุ่มพวงเลย โยมฟังนะฟังกันนะโยมนะ
โอ้ย
เตือน
โอ้ย โอ้ยหลวงพ่อฉันคลอดแล้วเหรอเจ้าคะ
ได้ลูกผู้ชายโยม
โอ้ยตายแล้วลูกผู้ชายด้วย
ลูกผู้ชาย โยมเป็นใครมาจากไหนจ๊ะเนี่ยมาถึงที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
คือว่าฉันน่ะไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาหรอก
เป็นใครจ๊ะ
ฉันเนี่ย เป็นเมียเจ้า
เป็นเมียเจ้า
ใช่
แล้วโยมมาถึงที่นี่ได้ยังไงจ๊ะเนี่ย
ก็ในเมืองมันเกิดความวุ่นวายไปทำศึกทำสงครามผัวก็เลยทิ้งนะจ้า
เอาอย่างนี้โยมกำลังเดือดร้อนอาตมาเป็นพระยินดีที่จะช่วยเหลือโยมมีอะไรก็บอกกันมานะ
โอ้ หลวงพ่อเจ้าคะ งั้นฝากเลี้ยงลูกหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
รกคนดีกว่ารกหญ้าอาตมาจะสั่งสอนให้เขาเป็นเด็กดีในวันข้างหน้าเลี้ยงไว้ให้ แล้ว ค่านมนี่ยังไงโยมตกลงกันก่อน
ก็ ไอ้ค่านมเนี่ย เดี๋ยวที่ฉันเนี่ยจะส่งเสียเอง อีก20 ปีจะนำเงินมาให้เจ้าค่ะ
อีก20 ปีจะเอาขนมมาส่ง
ใช่เจ้าค่ะ
หลวงพ่อไม่ต้องจำนำโบสถ์ซื้อนมให้เด็กเลยง่าย
โอ้ฝากหน่อยนะเจ้าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้โยมไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
จ้า เจริญพร
ไปแล้วนะ
ไม่เห็นราศีจับ
เสียงก็ไม่มี
ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง เงียบลงเงียบ ลุงป๊อกเงียบ ไม่ได้ แกน่ะร้องอยู่คนเดียวเลย เฮ้ย ไอเด็กสองคนนี้ไม่ได้ร้องเด็กที่ไหนมันร้องวะเนี่ย อยู่ในย่ามอีกสอง เยอะไปหมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังทีละคนเลย นี่คนนี้ไม่ใช่ใครเลยพระเอกปริญญาม้าทองคำพระเอกสอนรามอเนกลาภอันนี้เนี่ยหัวหน้าฉันเองอันนี้เขาหล่ออยู่แล้วหรือพูดง่ายๆอ่ะเขาเป็นธนาคารส่วนตัวของฉัน เดี๋ยวฉันจะเบิกอีกเดี๋ยวฉันเบิกอีก นี่พระเอกคิ้วหนาตาโตพระเอกย่องยิกยิก น้องบิ๊กอเนกลาภ ฉายาพระเอกย่องยิกยิก ชื่ออาขอสาวเสียงหน่อยฉายาพระเอกย่อง ไม่ใช่ไม่ใช่ยิกยิก ทำท่าด้วยเวลาพูดอ่ะพระเอกย่องยิกยิก อเนกลาภรู้จักเปล่าบิ๊กอ่ะ ไอ้บิ๊กผัวอีหมวยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยวันนี้ด่าดังด้วยนะไอ้สัส มันเป็นยังไง ฮะ อย่าพูดเยอะนะพระเอกย่องจิ๊กจิ๊ก อะไร
เดี๋ยวกูจะบอกคนดูว่าเมียมึงทำนมปลอมมาว้า
เมียทำนมปลอมแต่กูไม่เคยทำลายนมปลอมอย่างมึงเนี่ยไอ้ มึงเป็นยังไงจ้องแต่จะเค้นเขา พูดเลยพูด มึงพูดเลย
โอ้ย
ไอ้นี่ เล่นกูเขาแล้ว ไอ้บิ๊กนี่น่ากลัวไหมเอาไหม พี่บิ๊กนอนอยู่เฉยๆอันนี้ดาวตลกรูปงามเต๋าจำปะหล่อ อ่ะขอเสียงดาวตลกน้องเต๋าหน่อย แฟนคลับเข้ามาวันนี้อันนี้เขาหล่อของเขาธรรมชาติอยู่แล้ว อันนี้ดาวตลกหน้าประหลาดน้องบาสอาทิตย์ส่องแสง โอ้แฟนคลับน้องบาสอ้าวน้องบาสทำไมวันนี้หน้าเป็นต้นตีนเลยลูก เอาหัวอยู่นี่เอาไปอยู่กับหลวงพ่อ
ด้วยความสงสารหลวงพ่อจึงรับเลี้ยงเด็กทุกคนเอาไว้ในวัดแห่งนี้ครับ
จะว่าหรือเวียงขอเลี้ยงไว้ ให้เอง อาศัย ข้าววัด
โอ้โหพลุพลัง
ไม่คิดแข่งคอ หลวงพ่อไม่ขัด ไม่อึดไม่อัดอุ้มโอ เชิญท่านมาเช็คนี่เด็กผู้ชายปกปักผ่านไปหลายปีเล่นเร็วทันใจ ไว้ด่วนจี ไม่มัวลอลีทะโล ปรบมือให้ดังชัดเจนเพื่อเป็นแรงใจ จะให้ รถเบนซ์หลานชาย ออกโชว์ไปเลยโยม
เพื่อความรวดเร็วของ